โอเคนะครับ เราก็มาอยู่กับเกม พี ซี กันบ้างเนาะ หลายๆคนก็ชื่นชอบเกม พี ซี วันนี้ผมก็มาจัดเกม พี ซี ให้ท่านผู้ชมกัน ซึ่งเกม พี ซี ในวันนี้เนี่ยจะเป็นเกม พี ซี แบบฟรี แต่ว่าเป็นแนว MMORPG นั่นเองที่น่าเล่นในปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่คนเล่นเยอะมากๆ เป็นที่นิยม มีทั้งเกมใหม่แล้วก็เกมเก่าด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์ไปได้แบ่งปันเกมให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถกดสนับสนุนได้ที่การกดสมัครสมาชิกการกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมกันเรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่า ไปดูกันเลย เกมที่มีชื่อว่า Warframe นะครับสำหรับเกม Warframe นะครับจะเป็นเกมแนว Shooting มุมมองบุคคลที่สามนะครับเนาะก็ต้องบอกว่าตัวเกมนี้เปิดตัวมานานแล้วแต่ว่ากราฟิกค่อนข้างจะดีมากๆนะครับตัวเกมนี้เปิดให้บริการทั้งตัวของ PlayStation Xbox Nintendo Switch แล้วก็ พี ซี นะครับตัวเกมนะครับจะให้เราเนี่ยเล่นไปผจญภัยในดาวต่างๆ แล้วก็ไปต่อสู้กับตัวของฝั่งศัตรูนะครับตัวเกมยังสามารถเล่น Multiplayer เล่น พี วี พี เล่นกับผู้เล่นได้ด้วย มีทั้งโหมดที่เป็นโหมด Duo มีโหมดที่เป็นโหมดหนึ่ง versus หนึ่ง ด้วยเหมือนกัน ก็มาอยู่สลับเกมในตำนานอีกเกมหนึ่งที่ยังเปิดตัวให้เราได้เล่นกัน แล้วก็เป็นแนว Action RPG อย่าง Path of Exile นะครับเนาะท่านพี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนว Action RPG ที่เราเนี่ยจะไปอยู่ในโลกเต็มไปด้วยเหล่าปีศาจนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยต้องไปผจญภัยต่อสู้เก็บทรัพยากรอัปเกรดตัวละครแล้วก็ทำให้เราแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นนะครับเนาะก็เป็นเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินได้เหมือนกันเกมต่อมาที่เพิ่งเปิดตัวไปแล้วก็มีคนเล่นเยอะมากๆ แล้วก็เป็นเกมฟรีด้วยนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า The First Descendant นั่นเองนะครับท่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนว shooting ผสมแนว MMORPG เข้าไปด้วยนะครับสามารถเล่นกับเพื่อนได้มากถึง สี่ คนเลยนะครับ co-op เล่นกับเพื่อนได้มากถึง สี่ คน แล้วก็ตัวเกมเนี่ยเล่นตาม quest เล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีพวกตัวละครต่างให้เราได้ไปเลือกเล่นกันด้วย แล้วก็แต่ละตัวเนี่ยมันจะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปด้วย ตัวเกมเนี่ยก็จะมีบอสที่ค่อนข้างจะใหญ่แล้วก็กราฟิกค่อนข้างจะสวยมากๆ คอมเนี่ยอาจจะหน่วงอาจจะ lag ก็ได้นะสำหรับใครที่มีคอมระดับกลางๆเนาะ ตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะกินสเปคโคตรๆเลย แล้วก็ตัวเกมยังสามารถอัปเกรดตัวละครได้ด้วย อัปเกรดปืนของเราได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะ ใครที่มองหาเกมแนว MMORPG ที่เป็นเกมสเปคต่ำแล้วก็สามารถเล่นได้สนุกสนุกเล่นได้เพลินๆอยู่เนี่ยต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Brighter Shore นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับได้แรงบันดาลใจมาจากตัวของ RuneScape เลยนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นเกมในยุค สองพัน ต้นๆนะครับแล้วก็กราฟิกภายในตัวเกมเนี่ยไม่ได้สวยแต่ว่าตัวของเนื้อเรื่องหรือว่าระบบการเล่นภายในตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะสนุกนะครับตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่ให้เหล่าผู้เล่นเนี่ยได้เล่นไปเรื่อยๆเพื่อพัฒนาตัวละครไปเรื่อยๆเพราะว่าในการพัฒนาตัวละครขึ้นเรื่อยๆนั้นตัวละครของเราก็ยิ่งเก่งขึ้นแล้วก็ของที่เราเนี่ยจะได้รับจากภารกิจต่างๆเนี่ยมันจะยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตัวเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกม Click and Point บวกผสมแนว เอ็ม เอ็ม โอ ก็คือเราเนี่ยจะต้องติ๊กให้ตัวละครของเราเนี่ยเดินไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับเราเนี่ยไม่สามารถกดแป้นพิมพ์เพื่อสั่งในการเดินได้นะครับแล้วก็ map ภายในตัวเกมเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่แล้วก็จะมีด่านให้เราได้ไปเลือกเล่นกันหรือว่าเลือกสำรวจกันค่อนข้างเยอะเพราะตัวเกมเนี่ยมันเน้นสำรวจซะส่วนใหญ่แล้วก็ภารกิจตัวเกมก็จะมีภารกิจหลักภารกิจรองด้วยเหมือนกันมีการ craft ของมีการ craft item ด้วยนะครับหรือว่ามีการทำอาหารก็มีเหมือนกันเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันเพิ่มระบบ life skill เข้ามาด้วยนะครับส่วนระบบการเล่นหรือว่าระบบการต่อสู้กับ เอ็น พี ซี เนี่ยมันจะเป็นระบบการต่อสู้แบบ real time ผสมแนว turn-based เข้าไปด้วยนั่นเองนะครับเนาะก็เป็นเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินภาพมองมุมสูงนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะเกมในตำนานแล้วก็เป็นเกมที่เปิดมานานแล้วก็คนเล่นเยอะอย่างเกม Albion Online นะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเปิดให้บริการทุกแพลตฟอร์มเลยทั้งมือถือก็เปิดนะครับตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมแนว Sandbox MMORPG ก็คือเราเนี่ยสามารถ craft ของสร้างบ้านปลูกผักทำฟาร์มได้หรือว่าจะเดินเล่นก็ได้เหมือนกันแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็ยังสามารถเล่น พี วี พี ลง dungeon กับผู้เล่นก็ได้เหมือนกันนะครับตัวเกมเนี่ยก็จะมีระบบการอัปเกรดที่ค่อนข้างจะมีความแปลกมากๆเพราะว่าตัวของตาราง skill เนี่ยมันมีเยอะมากๆนะครับซึ่งเราอัปเกรดไปสายไหนก็สามารถเล่นได้ในสายนั้นเลยก็คือระบบการอัปเกรดมันเยอะแล้วก็การจัดปาร์ตี้การ พี วี พี ลงเล่นหรือว่าไปสู้กับฝั่งผู้เล่นเนี่ยค่อนข้างจะมีความอลังการงานสร้างมากๆเพราะว่าตัวเกมมันสามารถทีมแบบเป็นกองทัพเนี่ยไปสู้กันได้เลยก็คือนัวกันมากๆภาพกราฟิกภายในเกมเนี่ยมันจะเป็นภาพกราฟิกออกแนว polygon แล้วก็ตัวของภารกิจต่างๆเนี่ยก็จะมีให้เราได้ทำกันเยอะแยะมากมายนะครับหรือว่าจะไม่ทำก็ได้ก็แล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะไปเล่นกันระบบขายของก็มีเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมในสไตล์แนวนี้นะครับแล้วก็ปล่อยสายผู้เล่นอย่างมากเนี่ยก็คือสามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมจากหนังกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Star Wars The Old Republic นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับเป็นเกมภาคต่อจากภาค Star Wars Knight นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะสามารถเลือกฝั่งได้นะครับว่าเราเนี่ยจะอยู่ฝั่งร้ายหรือว่าฝั่งเจได นั่นเองนะครับเกมหนึ่งที่ค่อนข้างปล่อยอิสระให้กับผู้เล่นในการเลือกฝั่งมากๆนะบางคนเขาชื่นชอบในฝั่งตัวร้ายนะครับหรือว่าบางคนเนี่ยเขาชื่นชอบในฝั่งพระเอกนะครับก็ขึ้นอยู่กับเราเนี่ยว่าจะไปเลือกฝั่งไหน แล้วก็ตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะมี quest ต่างๆให้เราได้ไปเลือกเล่นกันค่อนข้างที่เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับหรือว่าเราเนี่ยจะเล่นกับผู้เล่นก็ได้นะ จะเล่นเป็นแบบ World War ตีกันตะลุมบอนกันก็ได้เหมือนกันขึ้นอยู่กับเราเลย แล้วก็ตัวเกมเนี่ยค่อนข้างที่ทำออกมาได้ดีในรูปแบบภาพกราฟิกจะเป็นมุมมอง สาม ดี แล้วก็ภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ไม่ได้สวยจนเกินไปคอมสเปคต่ำๆก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนั่นเองนะครับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะเพราะว่าตัวเกมเป็นเกมฟรีด้วยเกมที่หลายๆ คนชื่นชอบแล้วก็หลายๆ คนเล่นกัน แล้วก็เป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งถึงแม้ว่าจะเปิดมานานแล้วก็ตามนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Guild Wars สอง นั่นเองนะครับสำหรับ Guild Wars สอง เนี่ยจะเป็นเกม MMORPG ที่เราเนี่ยจะลงไปตะลุย dungeon ต่อสู้กับพวกปีศาจหรือว่าเราเนี่ยจะต่อสู้กับคนก็ได้ ซึ่งตัวเกมเนี่ยเขาเนี่ยจะมีจุดเด่นในเรื่องของ skill ที่มันจะเปลี่ยนแปลงตามรูปแบบของ อาชีพแล้วก็การถือของอาวุธด้วยนะครับถ้าเราเป็นอาชีพหนึ่งแล้วไปถืออาวุธอีกอันหนึ่ง skill เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปหรือว่าเพื่อนอีกคนเนี่ยเขาสายตีใกล้นะครับแต่ว่าถืออาวุธตีไกลจะมี skill อีกแบบหนึ่งเช่นเดียวกันคือ skill ในเกมนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะมีความซับซ้อนมากๆ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยกราฟิกเนี่ยอาจจะไม่ได้สวยนะครับเพราะว่าตัวเกมมันเปิดมานานแล้วแต่ว่าระบบตัวเกมเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างจะดีพอสมควรนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันอยู่ได้เลยนั่นเองนะครับเกม MMORPG ที่เป็นเกมฟรีอีกเกมหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นเกมที่ต้องบอกเลยว่าไม่กินสเปคเท่าไหร่ทั้งตัวของ พี ซี แล้วก็ตัวของ mobile นะครับ RuneScape นั่นเองนะครับเนาะสำหรับตัวเกมนี้เป็นเกม MMORPG กราฟิกไม่ค่อยแรง แต่ว่าคอนเทนต์หรือว่าเนื้อหาภายในตัวเกมค่อนข้างที่มีเยอะมากมาย เพราะตัวเกมค่อนข้างจะเปิดให้เป็นโลก Open World นะครับ ซึ่งตัวเกมจะมีเหล่าตัวของ quest เหล่าตัวของภารกิจต่างๆให้เราเลือกทำค่อนข้างได้เยอะนะครับแม้กระทั่งการไปออกผจญภัยเอง หรือว่าเราจะอยู่บ้านปลูกผักทำฟาร์มล่าสัตว์สร้างบ้านก็ได้เหมือนกันนะครับ คือคอนเทนต์มันเยอะมากมายเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็มีระบบการเล่นกับเพื่อนด้วยนะครับ ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นมันเพลินนะครับ ใครที่ชื่นชอบตัวของหนัง Star Trek อยู่แล้ว แล้วก็มองหาตัวของเกมแนว Star Trek เล่นฟรีด้วยเนี่ย แล้วก็สามารถ multiplay เล่นกับผู้เล่นได้ด้วยเนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Star Trek Online นะครับ ตัวเกมจะเป็นตัวเกมแบบ MMORPG นะครับที่เราเนี่ยสามารถตะลุยในดินแดนอวกาศ แล้วก็ตัวของดาวเคราะห์ได้นะครับ ตัวเกมจะอิงจากตัวของแฟรนไชส์ตัวของ Star Trek เกือบทั้งหมดเลยนะครับแม้กระทั่งเสียงเองแม้กระทั่งรูปลักษณ์เอง ตัวเกมยังสามารถแต่งตัวละครได้ด้วยนะครับเนาะเป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่ค่อนข้างจะมี ความน่าเล่นนะครับ แต่ว่ากราฟิกก็ถือว่าเป็นยุคสมัยก่อนๆหน่อยนะ เกมหนึ่งที่เปิดมานานแต่ว่าคนก็ยังเล่นอยู่นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า เมีย โฟ นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนว MMORPG ที่จะอยู่ในธีมแนวจีนๆหน่อยๆแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะบวกผสมแนว เอ็น เอฟ ที เข้าไปด้วยนะครับสำหรับตัวเกมเนี่ยก็จะเล่นตาม quest เล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมีคลาสตัวละครให้เราเล่นเยอะแยะมากมายเหมือนกันนะครับหลักๆตัวละครมันก็จะมีเป็นพวกนักรบ นักดาบ นักสังหารอะไรประมาณนั้นแหละ ตัวเกมนี้ครับจะเล่นตาม quest ไปเรื่อยๆ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็จะมีทั้งการล่า dungeon ล่าบอส การหาของก็มีเหมือนกันนะครับตัวเกมนี้ครับก็จะมีรูป life skill อื่นด้วยนะครับ ก็อย่างเช่นพวกการขุดแร่การทำอาหาร หรือว่าจะเป็นการขุดหินก็มีเหมือนกัน แล้วก็ตัวเกมเนี่ยสามารถอัปเกรดตัวของอาวุธได้ แล้วก็สามารถนำไอเทมต่างๆภายในตัวเกมเนี่ยสามารถไปขายแล้วก็เอาเงินออกมาเป็นเงินจริงก็ได้เหมือนกันนะครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ทำออกมาได้ค่อนข้างดีแล้วก็กราฟิกที่ค่อนข้างสวยงามมากๆ ใครที่อยากเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับ MMORPG ที่เป็นแนวไซไฟไซไฟหน่อย แล้วก็เป็นยุคอนาคตนิดหน่อยนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Phantasy Star Online สอง ภาค New Genesis นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้เป็นภาคต่อนะครับเป็นภาคที่ต้องบอกเลยว่าอัปเกรดในหลาย ๆ อย่าง เพิ่มเข้ามาให้กับผู้เล่นได้ไปเพลิดเพลินกัน ซึ่งตัวเกมนะครับต้องบอกเลยว่าใครที่ชื่นชอบแบบแนวหุ่นยนต์ แนวต่อสู้ กับพวกสัตว์ประหลาดที่เป็นแบบแนวแฟนตาซีหน่อยๆฮะเกมนี้ตอบโจทย์มากๆแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีคลาสต่างๆ ให้เราได้เลือกเล่นกันค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยยังปรับแต่งอาวุธได้ตามที่เราต้องการได้เลยก็คือ สามารถใส่ปืนกับดาบ ใส่เวทกับปืนก็ได้ผสมผสานกันได้ค่อนข้างเยอะมากมายเลยนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็มี quest ต่างๆให้เราได้ไปเลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะมากมาย แล้วก็ตัวเกมหลักๆ ก็คือการฟาร์มของอัปเกรดตัวนั่นเองนะครับเรายังสามารถปรับแต่งชุดของเราอัปเกรดตัวของตัวละครให้แข็งแกร่งขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับสำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันได้เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับเกมที่ทำมาจากหนังกันบ้างอย่าง The Lord of the Ring Online นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้ก็เป็นเกมที่อิงมาจากหนัง The Lord of the Ring โดยตรงเลยนะครับแต่ว่าเป็นเกม MMORPG นั่นเองนะครับให้เราได้ไปตะลุยโลกใน The Lord of the Ring แบบ Open World เลยนะครับซึ่งตัวเกมหลักๆ ก็มีทั้งเนื้อเรื่องนะครับมีทั้งการฟาร์มของฟาร์มทรัพยากรต่างๆ ด้วยนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือการฟาร์มของนั่นแหละอัปเกรดตัวละครฟาร์มของเพื่อนำมาอัปเกรดตัวละครพัฒนาตัวละครให้แข็งแกร่งขึ้นได้เรื่อยๆนั่นเองโลกภายในเกมเนี่ยมันค่อนข้างจะใหญ่มากๆเลยนะครับแต่ว่าตัวเกมเนี่ยภาพอาจจะไม่ได้สวยนะเพราะว่าตัวเกมก็เปิดมานานแล้วอาจจะแบบระบบ gameplay หรือว่าระบบต่างๆเนี่ยเขามีอะไรต่างๆให้เราได้ไปเลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะแล้วก็รวมไปถึงคลาสต่างๆ มีให้เราได้เลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกันนะครับสำหรับใครต้องการจะเล่นลองเล่นกันดูแล้วกันนะเกม MMORPG ที่เป็นแนว Pixel Art กันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Realm of the Mad God Exalt นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะลงไปตะลุย dungeon เล่นตามภารกิจเล่นตามด่านไปเรื่อยๆตัวเกมเนี่ยไม่มีเนื้อเรื่องนะครับตัวเกมหลักๆก็คือเล่น dungeon อัปเกรดของอัปเกรดทรัพยากรเอาของมาอัปเกรดตัวของเรานั่นเองนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็ยังสามารถเล่นกับผู้เล่นได้ด้วยนะครับเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันเปิดโอกาสให้เล่น co-op กันได้ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีระบบการตกแต่งตัวละครอัปเกรดตัวละครมีระบบสัตว์เลี้ยงให้เราได้สวมใส่กันด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินได้นะครับแล้วก็ภาพกราฟิกไม่กินสเปคเลยนะเพราะว่ามันจะเป็นรูปแบบ pixel art ภาพในการเล่นจะเป็นภาพมองมุมสูง
เกมที่มีชื่อว่า Tower of Fantasy นะครับสำหรับตัวเกมนี้เป็นเกมที่เปิดให้บริการทั้งมือถือแล้วก็ฝั่ง พี ซี ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกม อาร์ พี จี ที่อยู่ในธีมแนวไซไฟไซไฟหน่อย แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเล่นตามเนื้อเรื่องเล่นตาม quest ไปเรื่อยๆนะครับหรือก็ตัวเกมก็ยังมีโหมดอื่นนอกเหนือจากเนื้อเรื่องให้เราได้ไปเลือกเล่นกันนะครับ ตัวเกมเนี่ยจะมีระบบการตกแต่งตัวละครได้ตามที่เราต้องการเลยเพราะว่าตัวเกมมันตกแต่งได้ค่อนข้างที่จะมีความละเอียดค่อนข้างจะมากเลยนะครับ ตัวเกมเนี่ยจะสามารถเลือกไอเทมหรือว่าสวมใส่ไอเทมได้มากถึง สาม ชนิด แล้วก็แต่ละชนิดก็จะมีธาตุแตกต่างกันไป แล้วก็จะมีการแพ้ธาตุของเกมนี้ด้วยนะครับ เกมนี้ก็จะมีระบบธาตุที่จะเข้ามาก็เช่นพวกระบบธาตุจะเป็นไฟน้ำแข็งแล้วก็ไฟฟ้านะครับที่จะมีการแพ้ทางกัน แล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะไปเลือกเล่นว่าจะเอาธาตุแนวสไตล์แนวไหน แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะก็จะมีระบบการสุ่มกาชาปองด้วยนะเพื่อจะได้ไอเทมต่างๆมาสวมใส่ให้แก่ตัวละครแล้วก็มีความแรงเพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้แล้วก็ภาพเกมนี้เนี่ยมันจะเป็นภาพมองสไตล์บุคคลที่สามแล้วก็ภาพมันจะออกแนวสไตล์อนิเมะนะครับใครที่ชื่นชอบก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้เลยนะครับ
เกมในตำนานแล้วก็เป็นเกมที่ใครหลาย ๆ คนก็น่าจะเคยเล่นหรือว่าใครที่ชื่นชอบ เอ็ม เอ็ม โอ ที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้ก็ต้องไปหาโหลดเล่นกันได้อย่างเกมที่มีชื่อว่า Neverwinter นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ ที่จะตะลุยในโลกแฟนตาซีที่จะเป็นโลกแห่งมังกร มีภาพกราฟิกที่สวยงามมากๆ เพราะตัวเกมมันจะเป็นภาพที่เป็นแนวมุมมองบุคคลที่สามว่าเราเนี่ยสามารถเดินไปไหนก็ได้จะทำ quest ก็จะมีระบบการอัปเกรดตัวละคร ระบบคลาสตัวละครที่มีให้เราเลือกเล่นเนี่ยเยอะแยะมากมายขึ้นอยู่ว่าเราเนี่ยจะเลือกตัวไหนมีระบบการสวมใส่ไอเทมต่างๆ ด้วยเหมือนกันนะครับเนาะมีตัวของ dungeon ต่างๆให้เราไปเลือกเล่น แล้วก็มีโหมด พี วี พี เล่นกับผู้เล่นด้วยเหมือนกันนะครับใครที่ชื่นชอบก็สามารถมาลองเล่นไปลองโหลดเกมนี้กันดูได้เลยนะครับ ก็เป็นไงบ้างสำหรับ สิบห้า เกม MMORPG คนเล่นเยอะในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม